โพไซดอนแหละไม่รู้เหมือนกัน อู้เบ็ดนี้ 125,000 น่าจุงบุย เฮ้ โพไซดอนหรือเคียน โอ้ย ตัวนี้ด้วย ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย นี่ตัวนี้ เขาบอกว่าให้เอาไปขาย ให้ตัวนี้ด้วย พี่เขาให้ปลาตัวนี้ ปลาเทาออโรล่านี่ ม้าน้ำทะเลโมซาอูลุส แล้วก็นกพิราบน้ำแข็ง เกี่ยวเลย 5 5 หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน ราคาจะไปซื้อ โอเค ต้องขายทั้งหมด ตัวนี้ด้วยพี่ นี่ชื่อดันโคร อะไรอีกอะปลามือ ฮะ ปลามืออีกตัว ขายทั้งหมด 32,000 ปลาหมึกอีก เป็นปลาหมึกยักษ์ ยังไม่ครบ นี่คือฉลามพายุโซโคลน สีมันออกจะสดใส โอ้ ครบแล้ว ครบแล้ว ตอนนี้พี่เขาก็กำลังพาพี่ไปซื้อเบ็ดนะ เฮ้ย มันลึกลับถึงมีอยู่ตรงนี้เลยเหรอ เฮ้ย เบ็ดมันลึกลับมากเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย ลึกลับเกินเบ็ดอะ แหลกแหลกแหลก ปีช้านะ นิ่ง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  ฉันไม่เคยเห็นตรงนี้มาก่อนเลย ไหน ไหนอะ ทางนี้เหรอ อุ้ยถือทำไม ฮะ วางทำไมอ่ะ ฮะ พี่เขาวางเมกกาลาดอน แล้วก็ปลาหนึ่งตัว เอาหัวตัวเมกกาลาดอนดีสุดเลยเหรอเนี่ย มีปลาเมกกาลาดอนแล้วก็อีกสอง เป็นปลาฉลาม ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนะ ไม่ใช่ ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะ ตอนนี้พี่เขาก็กำลังเดินพาเดินไปตรงนี้ อย่าบอกว่าใส่ปลาอีกเหรอเนี่ย นั่นไงใส่ปลาอีก พี่จะไปบูชายันอะไรที่ไหนเนี่ย อ่านยัง ฉลามวาฬแล้วก็ฉลามหัวค้อน นี่ฉลามคอลิโคน พี่ไปรวยมาจากไหนเนี่ย แล้วพี่ก็อ้วนด้วย ขอโทษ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 ไม่มีอะไรหรอก พี่เขาแฮชชิวหลายครั้งแล้ว มันจะใช้เวลาฟาร์มทั้งคืน นิ่ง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  ห้องตรงนี้เปิดแล้ว ต้องใส่ปลาให้นี่เอง แล้วยังไงต่อ เดี๋ยวประตูทางนี้คือไปทำไมต้อง เฮ้ย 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 ปิดอะไรอะ ตรงนี้เหรอ ตรงนั้นเฉย เบ็ดอะไรอะ เบ็ดอะไร โพสอะไรเนี่ย อ๋อ โพไซดอน ซื้อเลยเหรอ น่าจะซื้อเลยแหละ มีโอกาสได้รับปลาในราคา โอเค นี่คือคนสายเปย์นะคะทุกคน สายเปย์แล้วกินเยอะอีกด้วย แล้วก็สอนทำเบ็ดด้วย โอเคทุกคนมาซื้อเลยแล้วกัน เบ็ดนี้มีชื่อว่าพอนซิโดนโพไซดอนนะคะทุกคน เบ็ดนี้มีชื่อว่า poseidon rod เอาเลยแล้วกันเขาบอกว่าเลยปึ๊บ ไหนขอดูหน่อย ความเร็วล่อ 50% โชค 165% การควบคุม 0.2 ความยืดหยุ่น 40% กิโลกรัมสูงสุด อ๋อ มีก็คือตกได้ถึง100,000 กิโลเลย โอ้ นี่คือเบ็ดเทพนะคะทุกคน ซื้อเลยละกันเราต้องการซื้อในราคานี้ใช่ไหมใช่ เย้ทุกคนซื้อแล้ว เอาเลย ไหนขอดูเบ็ดหน่อย นี่โพไซดอนรอต อ๋อ นี่นี่เอง เอ๊ะ ทำไมมันแบบ ทำไมมันไม่สบายดีๆอ่ะ ทำไมมันไม่เป็นเหมือนเบ็ดคนนี้ เบ็ด วางตรงสวยงามเบ็ดเรา เพื่อนๆทุกคนนี่มันคือสไตล์ เอาเลย และยังมีบัฟคิงอะไรก็ได้ อย่าลืมละ ว่าทำอะไรได้บ้าง ลงลง ซ้ายหน่อย ลงอีก ไม่เบี้ยวไหนไม่เบี้ยว ตรงไป ขึ้นบน ซ้ายขวา พี่เขาคือครูอาร์มนะ แต่ว่าคนนี้เห็นอะไรคืออดทนไม่ได้เลยต้องกินอย่างเดียว เอ๊ะ นี่เรากำลังบูลลี่ครูเกินไปแล้ว โอ้โหเดิน slow motion เลย slow motion หรอ อย่าคิดว่าเดิน slow motion อยู่คนเดียว ครูคนนี้เป็นครูที่ชอบกินมาม่านะคะทุกคน สีเหลืองเลย ตัวสีเหลืองเลย แล้วครูคนนี้เห็นมาม่าทีไรก็ต้อง ทุกที <laughs> ไปในเซิร์ฟไปในธรรมชาติกันเบ็ดนี้เหรอ เบ็ดนี้คือมันดูคล้ายๆเหมือนฟันปลานะ อย่างเงี้ย รูปทรงลักษณะแบบนี้ มันมีความรู้สึกว่าคล้ายๆ เอาเฮ้ยทำไมเราว่าไปไม่ได้ เฮ้ย ดื้อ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 อ๋อว่ามาละ หลุดเฉยเลย ไอเรางงเลย